รับสมัครชายไทยชุดล่าสุดไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะครับ ฝึกครบ 3 ปี รายได้รวมประมาณ 1,400,000 บาท และก็จะได้รับประกาศนียบัตรนำมาต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกมากมายนะครับ ซึ่งทางกรมการจัดหางานของไทยนะครับ ก็ร่วมกับองค์กร IM Japan เปิดรับสมัครชายไทยไปฝึกงานด้านช่างด้านเทคนิคที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและอุตสาหกรรมก่อสร้างนะครับ ซึ่งเปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 27 มกราคม 2567 นี้นะครับ โดยสวัสดิการและค่าจ้างที่จะได้รับนะครับ ก็คือเมื่อผ่านการคัดเลือกนะครับ เดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยงประมาณ 19,000 บาท ค่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าไฟฟรี และเดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 36 จะได้ค่าจ้างประมาณเดือนละ 35,000 บาท ไม่รวมค่าทำงานล่วงเวลา และเมื่อฝึกครบตามกำหนด 36 เดือนก็คือ 3 ปี จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงาน และเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพอีกประมาณ 145,000 บาทนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยถ้าไปฝึกงานครบ 3 ปี ก็จะมีรายได้ประมาณ 1,400,000 บาท และก็ได้วิชาชีพได้ใบประกาศนำมาต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกมากมายนะครับ ผู้ที่สนใจก็สมัครลงทะเบียนได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 27 มกราคมนี้นะครับ ลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน หรือว่าจะไปติดต่อโดยตรงที่สำนักงานจัดหางานในแต่ละจังหวัดก็ได้นะครับ ซึ่ง ผู้ที่ผ่านการคัดเลือกนะครับ จะไปฝึกงานสำหรับประเภทอุตสาหกรรมการผลิตก็เป็นงานหล่อแบบ งานกลึงโลหะ งานเชื่อมโลหะ งานประกอบชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ งานแปรรูปอาหาร และส่วนของอุตสาหกรรมก่อสร้างก็เป็นงานก่อสร้างแบบหล่อ งานก่อสร้างโครงเหล็ก งานเดินท่อเป็นต้นนะครับ โดยมีระยะเวลาในการฝึกปฏิบัติงานก็คือ 3 ปีนะครับ หรือว่า 36 เดือน คุณสมบัติของผู้ที่จะไปฝึกงานนี้ได้นะครับ ก็ต้องเป็นเพศชายอายุ 18 ถึง 30 ปี จบการศึกษาชั้นม.6 หรือปวช หรือปวส ไม่จำกัดสาขาวิชา ไม่มีประวัติอาชญากรรม ไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือพำนักโดยผิดกฎหมายในญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผู้ที่สนใจท่านก็ไปสมัครลงทะเบียนได้แล้วนะครับ ก็ ลงทะเบียนทางเว็บไซต์ของกรมการจัดหางาน หรือว่าจะไปติดต่อโดยตรงที่สำนักงานจัดหางานในพื้นที่ของท่านก็ได้นะครับ ก็จะมีการคัดเลือกเป็นการทดสอบสมรรถภาพ มีการสอบข้อเขียนภาษาญี่ปุ่นนะครับ และเมื่อผ่านการคัดเลือกก็จะได้ไปฝึกงานที่ญี่ปุ่นนะครับ 3 ปีได้เงิน 1,400,000 บาท ได้วิชาชีพใหม่ๆ ได้ใบประกาศนำมาต่อยอดประกอบอาชีพได้อีกนะครับ ผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนได้ที่เบอร์โทรศัพท์ของกองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศกรมการจัดหางานนะครับ โทร 02-245-9428 หรือว่าจะโทรสายด่วนของกรมการจัดหางานก็ได้นะครับ เบอร์โทร 1694 หรือว่าอีกเบอร์หนึ่งก็คือ 1506 กด 2 กรมการจัดหางานครับ